อยู่ในห้องพักนักกีฬานะครับนี่ดูครับดูครับนี่ดำเหมือนกูเลยเบนออกกล้องไหนยิ้มหน่อยโอเคด่าหน่อนเชื่โอนะครับอันนี้เอ่อห้องนักเตะนะครับนี่มัดรอดนะครับนะครับอ่าอันนี้ทุไคนะครับคิดว่าวันนี้กของหน้าเขาหัานได้ไหมวันนี้ไม่ได้ยหไม่ได้แต่ว่ามาพวกก็ฝันท่าแน่นอนเลยวนี่คือเป็นบรรยากาศนะครับวันนี้ของนักบอลเราแล้วก็เอ่อ ถือว่ามีความสุขครับบรรยากาศว่าเก็บสามแต้มให้พี่น้องปังโผล่ตัวเชียร์ปังโผลแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศครับก่อนจะเปิดตัวอวัดคอามเหน่อยกันด้วยครับนี่ครับนะฮะกัปตันมากัปตันมาเอากัปตันพี่มาด้นะครับกัปตันเดี๋ยวนี่ผมอยู่กับกัปตันนะครับพี่แม็กนะครับกล่าวว่าวันนี้แต้มตักแต้มตาโง่ผมตแต้มนะฮะกัปตันหมดแล้วสามแต้มครับเราปวดเยี่ยวฮะเรื่องนี้คนแรกที่มาครับ แล้วเขารออยู่นะครับไม่ได้ครับก็เถวนะครับปวดครับคือรวดปวดนะครับมาครับมาเดียวเขบอกว่าหลััวแทนนครับวิีบบัพบกับีระดับเียงแบบนี้ไม่รู้ครักที่กำลังยิขก็แถวนะครับนีเป็นสนามนะครับก็รเสิรนี้ ฟิตนะครับ <rôle> ฟ <à déc> ิตฟิตนะครับโลฟิตนะครับปัตตมฟิตนะครับเเพราะนบฟิตตัวฟิตเนี่ยฟิตมากเลยครับนี่ครับนี้ครสั่งนะครับพี่อกนครับประตูนะแล้วสั่ใจบาีหัวลานแ้วเอาเสล ไม่ใส่วิกนะครัใส่วิกเบ้าจะเป็น้บ้า้เบ้าคนบ้าเลยา้า้ครับจะเปน้เบ้า่ที่น่าไว้แทีสามใบบมไม่ใช่รอะสามใบแจมไปบ้านโอ้สามแจมในบ้านเลเเคยเล่นมุกขะนะครับด้วยกัน มีของการองการีกใส่เบอร์ส่เบอร์ี้เบอร์หนะครับนี่พัฒนาภานนนะฮะนนี้นะของการครับวันนี้จาเกมนะฮะเจอัีเป็นรยการส่ขางนไ้ับางนข้างในได้้นดันครับวนนนต้องันแน่นอน